ตรงนี้คือที่ที่แสนตินมาบุกครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนแล้ว
ที่นี่น่ะเหรอ
ที่นี่ก็เลยกลายเป็นแบบ
อืม โอเคเข้าใจแล้วล่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
โอเคของมาก็จัดให้เลยละกัน ไม่เป็นไรหรอก
เยี่ยมมากครับผม
ฉันอาจจัดการมันอยู่แล้ว
ผมเนี่ย
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยพวกเจ้าเจ้าหายแล้ว
เดี๋ยวนะ
<laughs>
ยิงซะ เพื่อฉันสอยมันเอง ฮ่ายิงกูไม่โดนหรอกโอ้จะยิงกูงั้นเหรอ
ฮิฮิใครบอกว่าจะได้ยิงตรงนี้กันล่ะโดนกูเหลี่ยมไปซะ ลงจากรถมากันก่อนเถอะเพราะว่าคนขับรถก็น่าจะตายกันแล้วล่ะ
ระวังหลัง
ปืนมาผมไหมล่ะ
เฮ้ยเสร็จฉันเลยอ่ะ
ขอบคุณมากครับที่ช่วย
ขอบคุณ
ตายซะ
โอ้
เพื่อฝากไปซื้อนมด้วย
ไม่นะ อีแกบังอาจทำเพื่อนฉันโดนยิงไปซะ
และแก ตายไปซะ
เฮ้ยแย่แล้ว
เหนือละ
ไขกันเนอะ
ตาย
อีโดนจิ้มไปโซ่
นั่นแกคิดทำอะไรเพื่อนตัวน้อยของฉันวะ
นี่พี่ใหญ่ว่าเราดิสภาพ
เฮ้ยอะไรอยู่เนี่ย
เละมากเลยแต่เขาก็ยังสู้ได้นี่นะ
ตายไปซะ แก น่ะไม่สมควรอยู่บนโลกใบนี้ไอ้พวกทอยเล็ตเอ้ย
จังหวะของฉันตายหาไปซะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
น้อยนะแกอ้า
บ้าเอ้ย
นี่
แกอย่าบังอาจทำไททันคาเมล่าแมนนะ
นะเว้ย
อะไรของมัน
อยากโดนตบอีกใช่ไหมล่ะให้นั้นเบิดโดนฉันนี่
ไปลุยกันต่อเหอะ
พี่นี่ควรกลับไปฟังนะเนี่ยสภาพรับเจมากเลย
เดี๋ยวนะเสียงอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
โยโฮโฮโฮสวัสดีปีใหม่ ยินดีต้อนรับเราไทยท่าทั้งหลายแค่ตายใช่ไหมล่ะ
คิดว่ากูกลัวมึงเหรอ
ขอออกโรงแล้วครับพี่
มึง ตาย
สภาพนี้จะสู้ไหวไหมวะเนี่ย
แน่
รับน้ำแดงไปซะ
เอานี่ไปกิน
ขันขันวะ
ยา
คิดจะเอาเรื่องมาแทฉันไม่รอดโดนกันเสียปัดไปซะปัดกิมปาเทลอกูไม่ไหวหรอกฮานอยข้าขอตอบแทนด้วยน้ำเขียวไปเจ้าเลยละกัน
ฮานั้นโดนมีดจิ้มตาไปหน่อยเฮ้ยเล็งผิด ฮานั้นรับน้ำแดงสไปกี้โซดาไปซะ
บังอาจทำน้ำเขียวฉันไปโดนน้ำมะลิไปซะ
นี่นะ
โอ้ยทำน้ำมะลิฉับพังโดนเขาเสียไปอีกครั้งและโดนน้ำเขียวไปโอ้ยใครทำหังวะ
ผมมาช่วยแล้วครับพี่พี่ตายซะ เบน
วินั้นโดนเสียไปซะเจ้าพันเจอนี่เอง
เออ เอ้ย เสียงนี่มัน
นั้น
ฉันลืมใส่หูฟังไอ้บ้า
กระเด็นไปเลยละกัน เฮ้อว่าจะได้มีน้ำแดง
น้อยนะแก
คิดจะปาแปรนอฉันเองหรอ
ตายหาไปซะ
วิ
ว่าไงเนี่ยสนุกกันดีนี่
เฮ้อเฮ้อฉันไม่ได้มาวันเดียวว่าจะมีทีแมนขอเล่นขอแสหน่อยละกัน
แก ทำอะไร
นั้นดูนี่ซะ
ไม่นะ
ลำแสงสีแดง
แย่แล้วต้องใส่ในกอแสงมันมีวิทยาการของเหล่าทีวีแมนได้ไงวะอย่าทำนะพี่ใหญ่
หยุดทำแบบนั้นนะไททันคาเมล่าแมนเฮ้ยเฮ้ยไม่ ก็ได้วะเอามีดตัดแขนออก เฮ้ยพี่ยายหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไททันคาเมล่าแมนจงจะกายสปีกเกอร์แมนซะ
เราต้องทำอะไรนะจอร์ดอ่ะเฮ้ยจีแมน
กำจัดพันธมิตรทุกคน
เฮ้ย พี่ยาย อย่าทำเฮ้ยไม่ได้
โอ้โหสนุกจังเลย
อย่าที่ไอ้สปีกเกอร์มาหรอกเราต้องทำอะไรนะจอนั่นเอ๊ะ
ทำอะไรโลลัก ใครกันนะ
กำจัด
อยู่ได้แล้วสินะพี่ใหญ่
แก ไม่รอดแน่ คนที่สาม
มันมาอีกแล้วฉันหนีก่อนนะไซติส
ก็ได้ว่าฉันต้องมีหนึ่งกับ โจ้ไททันทีวีแมน
ก็มาสิถ้าแน่จริง
โอ้ยอยากอีกอะไรที่เขาเลยอ่ะยีด ละครของฉันอีกคนนึงโจก็ไป
แสงไปฆ่าโจตา
อีอีบอยดา อีกายินเสนเขาบ้านเอาไว้
ขนาดนี้แล้วมันจะเป็น
โอ้ยอย่ายืดเข้ามานะไฟ อ่ะ
มาช้าไปนิดนึงโทษที
โอ้ย โอ้ยมันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
เอาไปใส่ซะ
ขอบใจขอบใจ
สวัสดีคงไม่ถือสากันเรื่องอดีตหรอกเนาะ
อืม
จบกันแล้วจินะเออยังมีทีแมนตัวปลอมอีกตั้งสามตัว เลย เออแต่ก็คง
จะเอาเลย
สบายหรอกนะ แผนทีวีคงน่าจะไปจัดการ
รอแม่ไปช่วยพวกเขาจัดการกันเถอะไททันคาเมล่าแมน
ไปก็ได้วะ
ออกแล้วเอ้ยใครมาแทรกสาวสัญญาฉันวะเอ้ยหันทางขวาอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเจ้าด็อกเตอร์
เฮ้ยกูยังไม่ตายโดนกูยิงไปซะ
หน่อยแน่แกคิดจะหนีอย่างนั้นเหรอไม่ปล่อยให้หนีไปหรอก อย่าเออ
รีบเข้าไปกันแล้วทุกคนฉันจะยังไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนะ
อยู่นะไหวกันก็ได้พี่น้องสปีกเกอร์พี่เราเข้ามาแล้ว
ทันพอดี แต่เออ
ไม่นะพี่น้องสปีกเกอร์
รับเจ้านี่ไปสิเผื่อมันจะช่วยแกได้
ขอบใจนะ
ไม่มีเวลาให้เหลือแล้วพวกเราต้องรีบตามมันไปกันแล้วนะ
เข้าใจแล้วหยิบปืนพร้อมเราไปกัน ดีกว่า มุ่งหน้าไปสู่เป้า
เดี๋ยวก่อนสิทุกคนทุกคนดูนี่ก่อนเจ้าด็อกเตอร์มันมาอยู่ตรงฐานนี้เพราะฉะนั้นน่ะพวกเราต้องไล่ตามมันจากกล้องวงจรปิดตรงนี้นะ เข้าใจไหมตรงนี้ ก็คือฐานทัพของพวกมัน เอาละเข้าใจกันแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราไปกันดีกว่า
เข้าใจแล้ว
คงไม่มีทางเลือก
พร้อมหรือยังฮันเจอร์
ต้องฟังเขาแหละ